สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ อยู่กับฝนนันทนาศรีมานะคะ ติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ วันนี้นะคะเห็นนั่งข้างๆสวยๆวันนี้ค่ะ มีแขกรับเชิญมาอีกแล้วนะคะ กับน้องกิฟต์ค่ะ ทิติรัตน์รัตนประพันธ์นะคะ นักวิชาการศึกษาจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนของราชมงคลพระนคร มาแนะนำให้เรารู้จักกับคณะต่างๆ แล้วก็รู้จักกับมหาวิทยาลัยของเรามากขึ้นกันนะคะ สวัสดีน้องกิฟต์นะคะสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี่ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าใครที่อยากจะเป็นเด็ก RMUTP หกเจ็ด ปีนี้ต้องทำยังไง น้องกิฟต์คนนี้คนสวยคนนี้นะคะ
ค่ะ
มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากให้แนะนำให้เรารู้จักก่อนว่าคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยของเรามีคณะอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็อยากจะต้องบอกก่อนว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเปิดสอนในระดับ ปวช นะคะ ปริญญาตรี ปริญญาโท และก็ปริญญาเอก แล้วก็ อ่า ตอนนี้เราจะขอเน้นไปที่ ปวช กับปตรีแล้วกันนะคะเพราะว่ากำลังเปิดรับสมัครอยู่เลยเนาะ
ค่ะ
อ่า สำหรับ ปวช เนี่ยเรามี ห้า ประเภทวิชานะคะ ห้า ประเภทวิชานี้มีอะไรบ้างนะ
เปิดโพยนิดนึงก่อน
นิดนึงเลย เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรใหม่นะคะ
ค่ะ
หลักสูตรใหม่ที่เราเพิ่งเปิดเพิ่มมานะคะ ก็จะมีประเภทวิชาพาณิชยกรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งก็จะมี สอง สาขาวิชา มีสาขาบัญชีกับภาษาต่างประเทศค่ะ ที่เปิดสอนเนาะ
ค่ะ
ส่วน อ่า ประเภทต่อไปเป็นประเภทวิชาอุตสาหกรรม อันนี้ก็จะเรียนแบบพวกช่างนะคะ ที่ศูนย์พระนครเหนือ
อืม ค่ะ
อันนี้จะมี หก สาขาวิชาเลยหลายช่างเลยค่ะ มีช่างกลโรงงานนะคะ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างยนต์ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ช่างเขียนแบบเครื่องกล อ่ะ อันนี้พวกช่าง ถ้าใครชอบสายนี้นะคะ
อื ม
สำหรับน้องๆที่จบมสาม แล้วก็อยากไปเรียนช่างเนาะ ก็ปวชก็ตอบโจทย์นะคะ
ค่ะ
ที่เราก็เปิดสอน ประเภทต่อไปเป็นประเภทวิชาคหกรรมศาสตร์นะคะ เป็นประเภทคหกรรมที่เปิดสอน สอง สาขา มีสาขาคหกรรมศาสตร์กับอาหารและโภชนาการค่ะ เรียนอยู่ที่ศูนย์โชติเวชใกล้ๆเทเวศของเรานี่เองนะคะ
อื ม
และประเภทต่อไปคือประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว อันนี้จะมี สอง สาขา
ค่ะ
ชัดเจนเลยท่องเที่ยวก็คือเรียนโรงแรมกับท่องเที่ยว มี สอง สาขาให้เลือก อันนี้ก็จะเรียนอยู่ที่ศูนย์พาณิชยการพระนครนะคะ เป็น เป็นหลักสูตรที่เพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดต่อเนื่องมา
อืม
ส่วนอันนี้เป็นหลักสูตรน้องใหม่เลยนะคะ ประเภทวิชาศิลปกรรม ก็จะเรียนเป็นพวกการออกแบบ เหมือนน้องๆของสถาปัตย์
อ๋อ
นี่ก็คือถ้าสมมติว่า อ่า น้องเขาเลือกเรียน อ่า ปวช
ค่ะ
อ่า ประเภทวิชาศิลปกรรมที่เราก็สามารถต่อสถาปัตย์ต่อที่เราก็ยังได้เลย
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม
นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้า ประเภทวิชาของระดับ ปวช นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูปตรี ปตรีก็จะเยอะมาก มีทั้งหมด เก้า คณะ นะคะ เก้า คณะมีอะไรบ้าง เริ่มที่ศูนย์เทเวศก่อนนะคะ คือมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมี สี่ ศูนย์นะคะ ต้องบอกว่ามี สี่ ศูนย์ แล้วก็แต่ละคณะก็จะกระจายกันไป แต่รวมแล้วมี เก้า คณะ
ค่ะ
หลายสาขาวิชาหลายหลักสูตรมากๆนะคะ สำหรับปริญญาตรี อ่า ที่ศูนย์เทเวศก็จะมี สอง คณะค่ะ ก็จะมีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะนะคะ
ค่ะก็จะมี สอง คณะด้วยกันเนาะ
ถูกต้อง แล้วก็เขถิบไปนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นศูนย์โชติเวช ก็จะมีอีก
ค่ะ
สอง คณะค่ะ ก็คือคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ กับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ
อื
นะคะ
ม
ทีนี้ขยับไปที่ เอ่อ ศูนย์พาณิชยการพระนครนะคะ
ค่ะ
ตรงข้ามโรงเรียนราชวินิตมัธยมเนาะ ตรงนั้นก็จะมีอีก สาม คณะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เยอะอยู่นะคะแล้วก็มีมีนักศึกษาที่นิยม
กว้างขวาง
ที่ ที่จะตรงนั้นเลยที่นิยมก็จะเป็นคณะบริหารธุรกิจ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังมีอีก สอง คณะ เช่นเดียวกันก็คือศิลปศาสตร์ กับคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นนะคะเป็น
อืม
สาม คณะที่ตรงนั้น
ค่ะ
ไปไกลสุดนะ แต่ว่าก็ไม่ไกลมากนะคะ ก็จะอยู่ตรงพระรามเจ็ดเนาะ ศูนย์พระนครเหนือ ตรงนั้นจะมีอีก สอง คณะ ก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ กับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นปวช
ค่ะ
ห้า ประเภทวิชา ปริญญาตรีอีก เก้า คณะสี่
อื
ศูนย์
ม ก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะหลากหลาย
ให้ได้รู้จัก
แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับน้อง
<chuckles>
ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเรียนเข้ามา อยาก อยากจะเรียน ปวช. ก็ได้
ค่ะ
จบ ปวช. แล้วจะมาต่อปริญญาตรีก็ได้เหมือนกันนะคะ
ถูกต้อง
แต่ว่าเรื่องของสาขาวิชายังไงก็ฝากน้อง ๆ เข้าไปดูไปติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ของเรา เป็นเรื่องของรายละเอียดนะคะว่า
ใช่ค่ะ
แต่ละสาขาแต่ละคณะนั้นเปิดสอนอะไรบ้าง ก็ไม่ขอลงรายละเอียดลึกแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป
ค่ะ
อะ
ค่ะ
มาดูถึงเรื่องของค่าเทอมกันบ้าง หลายคน
ค่ะ
ผู้ปกครองหลายท่านก็อาจจะมีความกังวลเหมือนกันนะคะว่า มาเรียนที่เราแล้วเนี่ยค่าเทอมเป็นยังไง แพงหรือเปล่า แพงไหมคะ?
ไม่แพงเลย ไม่แพงเลยค่ะ
อื
บางทีนะค่าเทอมระดับ
ม
ปวช หรือว่าระดับปริญญาตรีของเราอะ ค่าเทอมเท่า ๆกับมัธยมหรือถูกกว่าโรงเรียนมัธยมอีกบางทีนะ
อื มค่ะ
ก็คืออย่างงี้ค่ะ อ่า อธิบายเข้าใจง่ายๆ ถ้าระดับ ปวช นะคะ ค่าเทอมเราจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทุกประเภทวิชา
อืม เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย ยกเว้นนะคะยกเว้นประเภทวิชาพาณิชยกรรม
ค่ะ
ซึ่งมี สอง สาขา ก็คือสาขาบัญชีกับภาษาต่างประเทศ อันเนี้ยจะค่าเทอมอยู่แค่ หมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพัน
อ๋อ
บาทเท่านั้น
ค่าเทอมแบบราคาถูกมาก
ก็จะเป็นแบบเหมาจ่ายด้วยนะคะ ก็คือสมมุติว่าเทอมนี้เราจ่าย
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเทอม เหมาจ่ายไม่มีค่าแรกเข้านะ
อืม ค่ะ
ไม่มีแบบต้องจ่ายค่าหน่วยกิตเพิ่มอะไรใดๆไม่ต้อง ก็เป็นเหมาจ่ายราคานี้เลย
จบเลย
ทุกเทอมตลอดจนจบการ
อืม
การศึกษา
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นปริญญาตรี ปริญญาตรีเรามี เก้า คณะ แต่ว่าเราก็
ก็จะแตกต่างกันไปเนาะ
จะแตกต่าง แต่ว่าไม่ ไม่แตกต่างกันเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ค่าเทอม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อื
แล้วแต่คณะ แล้วแต่สาขาวิชา บางสาขาวิชา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บางสาขาวิชา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท บางสาขาวิชา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันนี้คือใน อ่า ประเภทที่เป็นหลักสูตรภาคปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นภาคสมทบเนี่ยจะเริ่มต้น
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน บาท จนถึง สองหมื่นห้าพัน บาท แค่นั้นเลย
อืม ก็คือราคาไม่เกินนี้แน่นอน
ถูกต้องและที่สำคัญคือเราผ่อนจ่ายได้ สาม งวด
อืม
ผ่อนจ่ายได้ สาม งวดนี่คือ อ่า ผ่อนจ่ายแบบว่าสมมุตินะคะว่าค่าเทอมเรา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็งวดละ สี่พัน บาท ผ่อนจ่ายได้
อืม
ใช่ค่ะ เรา เรามีนโยบายแบบนี้นะคะ แล้วก็
โอเคค่ะ
ที่สำคัญเลยคือตอนเนี้ยเรา อ่า การรับสมัครของเราเนี่ย ค่าสมัครสอบอะเราก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสม สมมุติว่าเป็นปริญญาตรี ค่าสมัครสอบจริง ๆ สี่ร้อย บาท เราลดเหลือแค่ สองร้อย บาท
อื
นะคะ ไม่ว่าจะสมัครเข้ามารอบไหนก็
ม
สองร้อย บาทหมดเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสมัคร ปวช. จาก อ อ่า สองร้อย เหลือ หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ถูกต้องนะคะประมาณนี้
อืมโอเคค่ะ ได้รู้จักคณะต่าง ๆ รู้จักค่าเทอมไปแล้ว บอกเลยว่าไม่แพง
ไม่แพง
ราคาน่ารักมาก ๆ เลยใครที่อยากจะเข้ามาเรียนกับเรานะคะ
ค่ะ
ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ ต้องจบคณะอะไร
อืม
สาขาอะไรมาหรือว่าจบชั้นปีไหนบ้างอะคะ?
ค่ะ โอเค ก็คือในเรื่องของคุณสมบัตินะคะ ถ้าอย่างน้อง ๆ ที่อยากจะเรียน ปวช
ค่ะ
น้อง ๆ แค่จบวุฒิ ม. สาม กำลังศึกษาอยู่
อืม
กำลังจะ กำลังจะจบ หรือว่าสำเร็จศึกษา ล สำเร็จการศึกษาแล้ว ก็ใช้วุฒิ ม. สาม มาสมัครได้เลย แล้วก็ขอให้เกรดเฉลี่ยเนี่ยอย่างน้อยนะคะ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป แต่บางสาขาวิชาเขาก็จะกำหนดมากกว่านั้น อาจจะ สองจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
หรือ สามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละสาขาวิชา แต่อย่างน้อยขั้นต่ำต้อง สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ค่ะ สำหรับปริญญาตรี ก็รับสมัครตั้งแต่วุฒิ ปวช
ค่ะ
ต่อปริญญาตรี หรือวุฒิ ปวส
อืม
ต่อปริญญาตรี
ก็ได้เหมือนกัน
หรือวุฒิ ม. หก ต่อปริญญาตรีนะคะ
ค่ะ
ก็ได้หมดเลย หรือจะเป็นเด็กซิ่วที่แบบว่าเคยเรียนปริญญาตรี แล้วก็เราอยากเริ่มต้นใหม่ ก็ ก็เอาวุฒิ แต่ว่าต้องใช้วุฒิ ม. หก นะ กลับเข้ามา หรือว่าใช้ คือเราใช้วุฒิ ป.ตรี ต่อ ป.ตรี ไม่ได้เนาะ แต่ว่าสมมุติว่าน้อง ๆ ที่เขาเรียนปริญญาตรี แต่ว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากเปลี่ยนมหาวิทยาลัย หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาใช้วุฒิเดิมที่เขาสำเร็จการศึกษามาต่อที่เรา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอแค่มีเกรดเฉลี่ยอย่างน้อย สองจุดศูนย์ศูนย์ หรือตามเงื่อนไขของแต่ละสาขากำหนด
อื
ในแต่ละรอบเขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะ
ม
ขอแค่ อ่า ใช้เกรดเฉลี่ยเนี่ย ตอนที่สมัครนะ ตอนที่สมัครนะคะ ใช้เกรดเฉลี่ย ห้า เทอม
ค่ะ
ถ้าสำหรับวุฒิ ม. หก นะ ใช้เกรดเฉลี่ย ห้า เทอม เพื่อเข้าศึกษาต่อ เพราะว่าบางทีน้อง ๆ เขา เอ่อ ยังยังไม่จบแต่ว่ามาสมัครเรียนก่อน
ยังไม่จบอืม
เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราก็จะ
ค่ะ
ส เอ่อ เขาเรียกว่าเปิดรับสมัครก่อนที่น้อง
อื
ๆ จะสำเร็จการศึกษาเนาะ
ม
เพื่อ เพื่อความต่อเนื่องเวลาที่น้อง ๆ แบบยังไม่จบ แต่ว่ารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะมีที่เรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ได้เรียนที่ไหนอาค่ะ
ก็ถ้าสำหรับวุฒิ ม. หก ก็ใช้เกรดเฉลี่ย ห้า เทอม แต่ถ้าเป็นวุฒิ ปวส ก็ใช้เกรดเฉลี่ย สาม เทอมแบบเนี้ยค่ะ
อื ม
ก็เป็นเงื่อนไข แต่ว่ารายละเอียดที่เหลือก็จะต้องอยู่ที่ตามแต่ละสาขา มันจะมีเงื่อนไขประกาศบอกอยู่
ค่ะแต่ว่ามีนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
มีบางคนสงสัยเหมือนกันนะคะ แบบ อยากเรียนปริญญาตรีใบที่ สอง
ค่ะ ๆ
จบมาแล้วปริญญาตรี แต่ว่าฉันอยากเรียนอีกสาขาหนึ่ง อีกคณะหนึ่ง
อือๆ ๆ
อันนี้ได้ไหมคะ?
ค่ะๆ ทำได้ แต่อย่างที่บอก ก็คือเหมือนเราเรียนเหมือนปริญญาตรีอีกใบหนึ่ง ก็คือเหมือนใบแรก
ค่ะ
ใบแรกเราสมัครมาแบบไหน เราใช้วุฒิอะไรสมัคร ใบที่ สอง ก็เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็คือมันจะมีให้เลือกอยู่อะค่ะว่า หลักสูตรที่เราจะเรียนเนี่ย เราจะเรียนเป็นภาคปกติหรือภาค อ่า สมทบอา
สมทบ
เพราะว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อยากเรียนปริญญาตรีอีกใบ คงไม่ใช่คนที่ อ่า
เพิ่งจบมา
เพิ่งจบ คือเป็นคนที่ทำงาน แต่ว่าอาจจะอยากเรียนเพิ่มอีกใบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องมีวุฒิ ปวส
อ
ถ้าใช้วุฒิ
ืม
มหก เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าวุฒิ มหก มันต้องเรียนในระดับภาคปกติเท่านั้น
อ๋อ
น้องมหก ไม่สามารถไปเรียนเสาร์อาทิตย์ หรือเรียนภาคค่ำได้นะคะ หลักสูตรของมหาวิทยาลัยของเราคือวุฒิ
อืม
มหก ต้องเรียนในภาคปกติเท่านั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าน้อง ๆ ที่อยากเรียนปริญญาตรีอีกใบหนึ่ง อย่างน้อย ๆ ต้องมีวุฒิ ปวส เพราะว่าวุฒิ ปวส เนี่ยมันสามารถเรียนต่อปริญญาตรีได้ แล้วก็ อ่า หมายถึงว่าเขาก็เทียบโอนมาเรียน
อื
สอง ปี
ม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีให้เลือกเป็นภาคสมทบไงคะ ถ้าเป็น ปวส
ค่ะ โอเค
แต่ แต่ถ้าเกิดว่าน้อง ๆ ที่เขาสะดวกที่จะเหมือนกับว่า โอเค ยัง ยังอยากจะเรียน ยังไม่ได้ ม ยังไม่ได้ ร เริ่มทำงานอื่น ๆ ที่เป็นจริงจัง อาจจะเป็น Freelance หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอยาก เขาอยากจะกลับมาเรียนเป็นนักศึกษาปี หนึ่ง แบบเรียนภาคปกติ
ค่ะ
ก็ไม่ติดนะคะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาจะมาเรียนแบบนั้นเนี่ย ก็จะต้องใช้วุฒิ มหก หรือใช้วุฒิ ปวช เข้ามา เพราะว่าต้องเรียนหลักสูตร สี่ ปีแบบภาคปกติ ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้มาดูถึงขั้นตอนกันบ้างขั้นตอนของการสมัครของเราอะค่ะ
ค่ะ
จะต้องสมัครยังไงคะ น้อง ๆ ที่สนใจจะต้องทำยังไงบ้างอะคะ?
โอเค ก็คือไม่ว่าจะเป็น ปวช หรือว่าปริญญาตรีนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจสมัครเรียนนะคะ กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ง่าย ๆ เลยค่ะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ เป็นเว็บ เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอต อาร์ อี จี ดอต อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ก็จะเป็นระบบรับสมัคร พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็เลือกเข้าสู่ระบบ ก่อนเข้าสู่ระบบต้องลงทะเบียนเข้าใช้ระบบก่อนนะคะ
อืม
เราก็คลิกเข้าไปเลือกที่จะลงทะเบียนเข้าใช้ระบบ อ่า ง่าย ๆ เลย พอเข้าไปเราก็กรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรต่าง ๆ ใด ๆ ไม่เยอะนะคะ พอกรอกตรงนั้นเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็จะทำเข้าสู่ระบบอัตโนมัติให้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้นพอเรา อ่า ได้ ได้รหัสที่เข้าใช้สู่ระบบแล้วเนี่ย เราก็เริ่มรับสมัครแล้ว เริ่มเข้าสู่ระบบ
ร่วมเข้าสู่ระบบนะคะ
อานะคะเริ่มเข้าสู่ระบบรับสมัคร เราก็คลิกเข้าไปว่าเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านข้างบนข้างล่าง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกก่อนเลยว่าเราเนี่ยจะ อ่า ศึกษาต่อในระดับไหน ระดับ ปวช ระดับ ป.ตรี ป.โท ป.เอก นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกประเภทที่เราจะเข้ามา สมมุติว่ากิฟนะคะ สมัคร อ่า ใช้วุฒิ ใช้วุฒิ มหก เนาะ ต่อปริญญาตรี กิฟก็เลือกเลย ตอนนี้รับตรง สอง กิฟก็เลือกเป็นปริญญาตรีประเภทรับตรง สอง หลังจากนั้นพอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลการศึกษา ที่อยู่ เบอร์โทร อีเมล ไลน์ อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
อ่า ที่ต้องกรอกพวกเนี้ย เพราะว่าการสัมภาษณ์เนี่ย เราจะสัมภาษณ์ทาง video conference ก็คือไม่ต้องมีสอบข้อเขียนเออไม่ต้องเดินทางมา
อืม ไม่ต้องเดินเทิงมาไม่ต้องเดินทางมาเลย
ถูกต้องค่ะ เรา ส อ่า เราสมัครผ่านเว็บไซต์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ต้องกรอกรายละเอียดทั้งหมดพวกนี้ให้ครบถ้วน เพราะว่าการ การที่จะพิจารณา อ่า คัดเลือกเข้ามาศึกษาต่อเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีแค่สอบสัมภาษณ์อย่างเดียว ไม่มีสอบข้อเขียน ไม่มีข้อกานะคะ น้องๆไม่ต้องเดินทางมานะคะ
อืม ค่ะ
ก็แค่รอสัมภาษณ์ แล้วก็เลยต้อง ต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดพวกนี้ให้ครบ แล้วก็ให้ ให้ตรงตามเงื่อนไขด้วย เพราะว่าหน้าถัดไปนะคะ เราจะให้เลือกคณะกับสาขา
อืม
นะคะ พอเราเลือกคณะกับสาขาเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขคุณสมบัติก่อนหน้านั้นที่เราใส่อย่างเช่นเกรดเฉลี่ย อ่า วุฒิที่เราจบ สถานศึกษาที่เราจบมาอะไรถูกต้องไม่มีติดเงื่อนไข มันก็จะยืนยันให้ ให้เรากดยืนยันว่าเราสมัครได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่วุฒิ
ค่ะ
วุฒิ เอ่อ วุฒิกอไก่ แต่ว่าเราไปเลือก อ่า เรียน อ่า วิชานี้สาขานี้ แล้วมันไม่ผ่าน มันติดเงื่อนไข
อืมก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ?
เราก็ต้องไป เราต้องไปเปลี่ยนค่ะเพราะว่าเงื่อนไขมันไม่ตรงตาม
อืม
อ่า ตาม ตามประกาศของสาขานั้นที่เขา ที่เขาระบุใช่ค่ะ
ลงไว้ค่ะ
แล้วก็ไปแก้เนาะ ก็หลังจากนั้นค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ติดเงื่อนไขอะไร แล้วก็กดยืนยัน แล้วมันจะมี อ่า เครื่องปรินเตอร์อะค่ะ ให้กดคลิกเข้าไปเพื่อชำระเงินค่าสมัครสอบ
อื
สองร้อยบาท
ม
ซึ่งการสมัครสอบเนี่ย ก็คือจ่ายได้ทั้งเซเว่น สแกนจ่าย หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสธนาคารก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ได้หลายช่องทาง
โอเคค่ะ เรียกได้ว่าช่องทางก็หลากหลายนะคะ ในเรื่องของการชำระเงิน
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือระบบการรับสมัครของเรานะคะ น้อง ๆ สามารถเข้ามาทำได้ง่าย ๆ แน่นอน เชื่อว่าเด็ก ๆ สมัยนี้ทุกคนสามารถทำได้ง่าย ๆ แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นอกจากการรับสมัครผ่านทางเว็บไซต์แล้ว เห็นว่ามีแบบ Fast Track ด้วย
อา ค่ะ ๆ
Fast Track นี่คือยังไงอะคะ?
Fast Track ก็คือสโลแกนง่ายๆ สั้น ๆ นะคะ สมัครปุ๊บรู้ผลปั๊บค่ะ แต่มีข้อแตกต่างคือน้องต้องเดินทางไปสมัครที่งานทะเบียนคณะ
อืม ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่คณะเป็นคนคีย์ข้อมูลสมัครให้ และน้องจะได้รับการสัมภาษณ์เลยในวันนั้น
อื
และรู้ผลเลย
ม
แต่ถ้าเกิดว่าสมัครผ่านเว็บไซต์ตามรอบต่างๆ อันเนี้ยน้องต้องสมัครเอง
ค่ะ
รอกำหนดการสัมภาษณ์
อืม ก็เป็นไปตามตาราง
รอประกาศผลอา ใช่ค่ะ ต่างกันแค่ตรงนี้ แต่ค่าสมัครสอบเท่ากัน
ค่ะ
ค่าเทอมอะไรเท่ากันหมด
อืม
เพียงแต่ว่า Fast Track มันจะเร็ว
ใครใจร้อนใครใจร้อนรีบมาเลย
ก็คือ fast ไปเลย ใครใจร้อนก็คือรีบมาเลย อยากรู้ผลเลย ฉันอยากได้ที่เรียนเร็ว ๆ ฉันเข้า Fast Track เลย
ค่ะ
ไม่ต้องรอเวลา เป็นนักศึกษาได้เลยในวันนั้นนะคะ
อืม
ก็ อ่า สมมุติว่าเราสอบสัมภาษณ์ปุ๊บ รู้ผลปั๊บ คณะเขาก็จะออกรหัสนักศึกษาให้เลยถือว่าเราเป็นนักศึกษาแล้ว
อ๋อ เป็นนักศึกษาเลย
แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องยืนยันการชำระเงินค่าเทอม
ค่ะ
อย่างที่บอกอะค่ะว่า
อืม
การชำระเงินค่าเทอมเนี่ยจ่ายได้หลายแบบนะคะ มี สาม แบบ แบบแรกคือจ่ายเต็มจำนวนเลยนะคะ แบบที่ สอง คือจ่ายขั้นต่ำ สองพัน บาท
ค่ะ
แล้วที่เหลือหาร สอง
อา
ค่ะหรือจ่ายแบบ สาม งวด ก็คือหารงวดละเท่า ๆ กัน
ค่ะ
ได้ สาม แบบ
อืม ก็คือสูงสุด ก็คือสามารถผ่อนได้ สาม งวดเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะ เรียกได้ว่าในยุคสมัยนี้ใครที่ไม่อยากจ่ายค่าเทอมเป็นก้อนนะคะ ก็สามารถมาสมัครเรียนกับเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถผ่อนผันชำระค่าเทอม แล้วก็สามารถผ่อนได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ได้ฟังถึงรายละเอียดต่าง ๆ ไปแล้ว การเปิดรับสมัครในช่วงนี้เนี่ย จะเปิดรับสมัครถึงช่วงไหนอะคะ?
อ่า ตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ย จริง ๆ เนี่ยเปิดรับสมัครผ่านเว็บไซต์เนี่ย สี่ รอบนะคะ มีโควตา หนึ่ง โควตา สอง รับตรง หนึ่ง และรับตรง สอง แต่ตอนเนี้ยเราปิดมาแล้ว สาม รอบ เพราะว่าหมดเขตรับสมัครแล้ว
ค่ะ
เหลือรอบสุดท้ายคือรับตรงที่ สอง ซึ่งเปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบ มีนาคม จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ปี หกเจ็ด เนาะ ถะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่า อุ๊ย รับตรง สอง เราก็ยังไม่ชัวร์ ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงดี ทันไม่ทัน แล้วจะมีอีกไหม มีอีก น้องเข้าระบบ Fast Track ได้เลยเป็นแบบ
อืม
เป็นรอบสุดท้ายที่จะ อ่าเปิด
รอบสำหรับคนใจร้อน
อา แต่ว่าเราเปิดยาวไปจนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมเลยสำหรับ
ค่ะ
สำหรับระบบ Fast Track นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่
อืม
ไม่ ไม่ได้สมัครในรับตรงที่ สอง ผ่านเว็บไซต์ ก็ไปสมัครระบบ Fast Track ก็ได้ เพราะว่าเรายังเปิดอยู่ไปจนถึง ห้า กรกฎาคม
แล้วก็ที่สำคัญปีนี้ของเราไม่เข้าร่วม
ค่ะ
ที แคส ด้วยใช่ไหมคะ?
อาใช่ค่ะ สำหรับ อ่า วุฒิ ม. หก นะคะ เราไม่เข้าร่วม ที แคส ก็คือไม่เอาคะแนน แกด แพท ไม่ใช้คะแนนใด ๆ ให้นักศึกษาสมัครตรงกับเรา สัมภาษณ์ตรงกับเรา แล้วก็การสอบเนี่ยไม่มีสอบข้อเขียนตรงกับมหาลัย ไม่มีสอบข้อกา จะเป็นสอบสัมภาษณ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบ Fast Track หรือว่าระบบที่สมัครผ่านเว็บไซต์มา เป็นสัมภาษณ์หมดเลย เป็นออนไลน์นะคะสัมภาษณ์แบบ
อืม
video conference นะคะ
ค่ะ ก็สะดวกสบายสำหรับน้อง ๆ ที่อาจจะแบบอยู่ไกล ๆ อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ไม่สะดวกจะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ สามารถที่จะสัมภาษณ์ผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะคะ ส่วนใครใจร้อนใจเร็วมาสมัครแบบ Fast Track ได้เลยนะคะ สมัครปุ๊บรู้ผลปั๊บค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้หลาย ๆ ท่านเองไม่ว่าจะเป็นน้อง ๆ หรือว่าจะเป็นท่านผู้ปกครองที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับระบบการรับสมัครเกี่ยวกับคณะต่าง ๆ อะค่ะ จะสามารถติดต่อผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างอะคะ?
แนะนำช่องทางนี้ก่อนเลยค่ะ ก็คือเพจเฟซบุ๊ก เพราะว่า
ค่ะ
มันสามารถแคปหน้าจอมาให้ดูได้คุยกับหน้าที่
อื ม
อ่า ได้คุยกับเจ้าหน้าที่แบบจริง ๆ เวลาเรามีปัญหาอะไรเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เวลาเรา inbox เข้ามาสอบถาม
ค่ะ
ก็แนะนำเพจนี้เลยนะคะ search ไปว่า โอ R E G R M U T P นะคะ O R E G R M U T P ก็คือชื่อภาษาไทยเนี่ย สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มทรจุดพระนครนะคะก็
ค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามเรื่องของการรับสมัคร การชำระเงิน การเปิดเทอม หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับนักศึกษานะคะ หรือว่าเรื่องหลักสูตรอะไรต่างๆ สอบถามเข้ามาได้เลย อันนี้คือช่องทางแรกที่แนะนำ ช่องทางต่อไปก็คือเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ่า โทรมาได้ที่ ศูนย์สอง หกหกห้า สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ต่อได้หลายเบอร์เลย แต่ว่าแนะนำเป็น หกหกสามหก ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็น one stop service จบครบที่เดียวนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสอบถามเรื่องอะไร เดี๋ยวเขาจะโอนต่อไปให้นะคะ
อื ม
ต่อที่ หกหกสามหก นะคะ
ค่ะ
หรืออีกช่องทางหนึ่งถ้าอยากจะส่ง เอ่อ ข้อคำถามเข้ามา หรือส่งไฟล์เอกสารอะไรเข้ามานะคะ ก็ส่งเข้ามาได้ที่อีเมลของสำนักค่ะ R E G I S นะคะ T E R at sign ค่ะ R M U T P dot A C dot T H นะคะ เป็นอีเมลอ่านว่า register at r m u t p dot a c dot t h ค่ะ ก็จะเป็น สาม ช่องทางนี้นะคะ ที่เอาไว้ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัคร
อืมแน่นอนค่ะว่าทุก
ค่ะ
ๆ ปัญหาเนี่ยจะต้องถูกแก้ไขโดยสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ
ค่ะ
ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็คำแนะนำต่าง ๆ หากว่าผู้ปกครองหรือว่าน้อง ๆ คนไหนที่เข้าสู่ระบบไปแล้ว ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ก็โทรมาสอบถามกับเราได้นะคะ เพื่อที่จะให้การสมัครนั้นราบรื่น แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนต่อกับเราได้ง่าย ๆ นั่นเองค่ะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของเด็ก RMUTP นะคะ ที่ใครอยากจะเข้ามาเป็นเด็ก RMUTP กับเรานะคะ ในปีนี้ก็ยังคงเปิดรับสมัครอยู่นะคะ ทั้งแบบสมัครผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็สมัครผ่านทางระบบ Fast Track ด้วย ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ด้วยเลย ได้เลยนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาสำหรับรายการของเราแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณน้องกิฟต์มาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ที่ได้มาให้ข้อมูลกับน้อง ๆ ในวันนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาสมัคร แล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ วันนี้หมดเวลาสำหรับ RMUTP Update แล้วนะคะ พบเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ